กล่อง โซล่าเซลล์ ราคา 499จาก
กี่วัตต์ครับกี่วัตต์ครับ
Lazada 45 วัตต์ เพิ่งมาส่งมาล็อตแกะเลยครับผม
อ้ำครับ อาจจะเป็นของอ้ำนะครับ
นี่ครับผม ข้างในกล่อง
ก็500แล้วเนาะ
ครับประมาณนั่นแหละ ประมาณ 500
อันมาที่หลังที่สีแพงกว่า
อันใหญ่กว่า
แต่แผงมันน้อยอ่ะ แผงมันน้อยไป
โอ้โหหน่อยแสดงว่าที่
45 แผง 45
หน่อยฮะ
โอเค
เล็ก499
แบบใหม่
499 บาท
โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ไม่เล็ก
อันนี้ หนาเพื่อนอันนี้หนาเพื่อน
นี่ครับผม499โอ้เล็กนิดเดียวเอง
ยี่ห้อเด็กก็ทองเบา
นี่นะครับ499 45 วัตต์นึกว่า 60
เยก่อน JB ครับ
45 วัตต์
ตอนสั่งเป็น60
เออ
บ้าน60ไปทันมาหรอมั้ง
นี่60มี2อัน นี่นะครับ
หนาบ้าน
นี่ครับ
มันแจ้งเลยได้
สาย5 เมตรแจ้งเลยก็ได้
เออนี่มันไปทางไหน
นี่เป็นแผงครับ
สั่งมาอีกอันหนึ่งใช่เหรอ
แถมถ่านมันด้วยไหมครับก็แถมถ่าน
สั่งอีกอันหนึ่งคนละที่เหรอ่ะ
แจ้งเลย
เฮ้ยแจ้งคน
ทดลองครับทดลองครับ ทดลองครับ
อันนี้ตอนกลางวันนะครับ
อัตโนมัติ ปิด5 ชั่วโมง8 ชั่วโมงอัตโนมัติ ปิดเองครับเดี๋ยวต่อ
บ่ใดบ่ฮู้รัวมันบ่บอก
ก็นั่นแหละ ในเพจนะคอย
อย่างตรงข้ามแมคโครสิงห์บุรีหาครัว
แมคโคร
แม่ง
เอาสั่งมาสองที่อ่ะ
เอาติดบนนี้เอาบันไดมาติด
โอเค
สายยาว5 เมตร
5 เมตร
ภาษาจีน ภาษาไทยยังอ่านไม่ออก ฮอต
ตัวประกอบขาด
ตั้งป่า เอาตั้งไว้กันละ อันตอนสั่งไปจังหวัดนะ
ตอนสั่งนี่มันเขียนว่า60 วัตต์ มันแบบ มันบ่ระบุให้แน่ชัดว่าเออนี่60วัตต์นี่40วัตต์คือมันเขียนแบบตอนมายังมาสั่งอ่ะมันเขียนรวมมันเขียนแบบ60วัตต์แต่กดเข้าไปสั่งพอสั่งมาแล้วเห็นขึ้นบัญชีที่เป็น45
แจ้งไง
แล้วก็จะอ่านเต็มๆไม่ติด
เดี๋ยวรอมีอีกชิ้นหนึ่งครับยังไม่มาครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูใหม่ครับ